อคินจะไปไหนครับ
บ้านคุณกุล ต้องขึ้นทางด่วน
โอเคครับ
แล้วมาเพลงนี้มันไม่มีเสียง
มีสิลูก
อันนี้เพลง
ขอเพลงหนึ่ง เอาเพลงอะไรดี Merry Christmas
เอ วี The wheels on the bus go round and round. What is on the bus?
โอเค Wheels on the bus ร้องด้วยดีดด้วยได้ไหม
น้อยเสียงเป็นยังไง
เสียงต่ำ เสียงต่ำลูก พี่เคจักรจีหรือเปล่า
โอ้ย
ทำไมอะน้องกอดไม่ได้หรอ น้องกอดไม่ได้เหรอ <laughs> กอดเลย อคินกอดพี่เกียร์เลย
ไม่
ระวังตกระวังตกลูก
กินก็แล้ว ดึกเด้อ
เฮ้ย
ดึกดึก ดึกดึกดึก
เหนื่อยไหม
Baby, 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 baby,
ว่ายว่ายว่ายระวังเลย
พอแล้วพอแล้ว ไม่นะ
ว้าว
ขอดูแผลก่อน อืม
เป็นยังไง
ไปล้างแผลดีที่สุด
ไม่เล่นดีกว่าไหมลูก
มันมีมีนาฬิกา
ครับปิดดีกว่าลูก บาว บาวบาวปะ
มันมันทำไมนี่มันไม่มีน็อต
นอนหาย
ไม่มี
ลมเย็นไหม ลมเย็นมากเลย ระวังสะดุดสะดุดสะดุด
ไม่ของจริงเลย
อะไรลูก